Action เอานะครับ ผมพ่อบารเมศบุญประกอบนะครับ เอาลูกหนึ่งหนึ่งครับ อาจไม่อาจ หรือเอ้า เฉียบไม่นิดนึงครับ ต่อไป เครียดตามวันนี้ ห่างกันไม่ทำลำแต่ติ๊กตอก เอาลูกที่สองครับ เออ ปันนั่นนั่นแหละครับ ทรมาเครียดตัด คิดไม่ออก รอแล้วทุกวันโอ้ย ลำเตะนังเหนียวเลย มาลูกที่สามกันต่อครับ นี่ เจียบเรียบร้อยครับ ทำต่อไปเรื่อยๆครับ คิดดีๆนะคิดไม่ออก ต่อไป เอาเสียวอีกแล้วครับอืม คนก็เริ่มรับชมบอกบารมีล็อกด้วยนะครับ ลูกสุดท้ายครับ มา โอ้เสียวครับอืม